กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทย ศูนย์กลางการปกครอง เศรษฐกิจ การค้า การท่องเที่ยว ที่ดึงดูดผู้คนมากหน้าหลายตา และกิจกรรมอันหลากหลายเข้าสู่มหานครแห่งนี้อย่างไม่ขาดสาย เช่นเดียวกับมหานครใหญ่อื่นๆของโลก เมื่อมีผู้คนจำนวนมาก และความหลากหลายของกิจกรรมมาแออัดอยู่ในพื้นที่จำกัด จึงส่งผลให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา ซึ่งมักจะเป็นปัจจัยบั่นทอนคุณภาพชีวิตของประชากรในมหานคร แล้วปัญหาเหล่านี้จะแก้ไขได้อย่างไร มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช มหาวิทยาลัยของกรุงเทพมหานคร เพราะตระหนักดีว่าการแก้ปัญหาของเมืองต้องอาศัยผู้ที่มีความรู้ประสบการณ์เข้าใจปัญหาอย่างลึกซึ้ง กรุงเทพมหานครจึงมีแนวคิดที่จะสร้างสถาบันการศึกษาที่มุ่งเน้นด้านการบริหารจัดการเมืองเพื่อเป็นแหล่งถ่ายทอดองค์ความรู้ประสบการณ์บ่มเพาะคนผู้มีความรู้ความสามารถตอบสนองความต้องการของเมืองได้อย่างแท้จริง จากจุดเริ่มต้นแนวคิดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้มีการพัฒนาต่อยอดมาอย่างต่อเนื่อง นำมาสู่การจัดตั้งมหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานคร เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสงานฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามว่า มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยตั้งอยู่ที่บริเวณถนนสามเสน เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ประกอบด้วยส่วนงานต่างๆ คือ สำนักงานสภามหาวิทยาลัย สำนักงานอธิการบดี คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล คณะพยาบาลศาสตร์เพื่อการุณ และสถาบันพัฒนาเมือง มหาวิทยาลัยนวมินทร์ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ มหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนามหานครและคุณภาพชีวิตคนเมือง โดยมียุทธศาสตร์สำคัญ ห้า ประการ คือ การผลิตบัณฑิตที่มีความรู้และมีคุณธรรม การสร้างความเข้มแข็งด้านการวิจัย การบริการวิชาการแก่สังคมและชุมชน การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ความเป็นไทย และการพัฒนาระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ด้วยภารกิจสำคัญของมหาวิทยาลัยนวมินทร์คือการสร้างคนเพื่อไปสร้างเมือง ในการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ จึงแตกต่างจากมหาวิทยาลัยทั่วไป เพราะที่นี่ไม่ได้มุ่งเน้นไปเฉพาะที่เนื้อหาวิชาการ แต่มองไปถึงการตอบโจทย์ความต้องการต่างๆของเมืองได้อย่างแท้จริง รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้ศึกษาได้รับประสบการณ์ผ่านการถ่ายทอดจากคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ และจากการสัมผัสงานจริงในห้องปฏิบัติการที่ใหญ่ที่สุด นั่นคือองค์กรบริหารกรุงเทพมหานคร ตลอดจนสนับสนุนการวิจัยเพื่อผลิตองค์ความรู้เป็นคลังสมองให้กับเมือง ทั้งหมดก็เพื่อสร้างบัณฑิตและบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ คิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาได้จริง รวมถึงมีคุณธรรมและจิตสำนึกเพื่อส่วนรวม ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการสร้างสรรค์และพัฒนาเมืองที่ดีในอนาคตต่อไป ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยนวมินทร์พร้อมเปิดการเรียนการสอนในรูปแบบมหาวิทยาลัยอย่างเต็มรูปแบบ ในคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล และคณะพยาบาลศาสตร์เพื่อการุณ พร้อมทั้งจัดตั้งสถาบันพัฒนาเมืองและวิทยาลัยชุมชนแห่งกรุงเทพมหานคร เพื่อขยายขอบเขตการศึกษาให้ครอบคลุมตอบโจทย์ความต้องการของเมืองในทุกมิติอย่างแท้จริง ในส่วนของคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล และคณะพยาบาลศาสตร์เพื่อการุณนั้น ถือได้เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของมหาวิทยาลัยนวมินทร์ เพราะเป็นคณะที่มีการสั่งสมพัฒนาและถ่ายทอดองค์ความรู้ต่อเนื่องมายาวนาน โดยคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มีจุดกำเนิดตั้งแต่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยทรงสละทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อที่ดินและจัดสร้างเป็นโรงพยาบาลขึ้น พระราชทานนามว่าวชิรพยาบาล เมื่อวันที่ สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยห้าสิบห้า จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด วชิรพยาบาลได้รวมเข้ากับวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานคร โดยใช้ชื่อว่า วิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานคร และวชิรพยาบาล ก่อนจะเปลี่ยนฐานะมาเป็นคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชในปัจจุบัน เช่นเดียวกับคณะพยาบาลศาสตร์เพื่อการุณที่เป็นแหล่งผลิตพยาบาลดูแลประชาชนมาตั้งแต่ครั้งอดีต โดยมีจุดกำเนิดจากการรวมโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยวชิรพยาบาล และโรงเรียนพยาบาลโรงพยาบาลกลางเข้าด้วยกัน เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่า วิทยาลัยพยาบาลเกื้อการุณ ก่อนจะได้รับการยกฐานะเป็นคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณ มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชในปัจจุบัน จากความรู้และประสบการณ์ที่สั่งสมและพัฒนาผ่านกาลเวลาอันยาวนาน ทำให้คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล และคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณ เป็นแหล่งผลิตบุคลากรด้านการแพทย์และสาธารณสุขที่มีคุณภาพ เพื่อดูแลชาวกรุงเทพและประชาชน โดยมหาวิทยาลัยนวมินทร์มุ่งถ่ายทอดวิชาความรู้ทั้งศาสตร์การแพทย์ทั่วไป แพทย์เฉพาะทาง และเน้นตอบโจทย์สุขภาพคนเมือง นอกจากปัญหาด้านการแพทย์และสาธารณสุขแล้ว มหาวิทยาลัยนวมินทร์ยังมุ่งแก้ปัญหาเมืองในทุกมิติ โดยการใช้สถาบันพัฒนาเมืองเพื่อขยายหลักสูตรการเรียนการสอนให้ครอบคลุม เช่น วิศวกรรมศาสตร์เมือง การบริหารจัดการเมือง และการประยุกต์วิทยาศาสตร์เพื่อการพัฒนาเมือง โดยผู้ศึกษาสามารถเลือกหลักสูตรที่เหมาะสมกับตนเองได้ ทั้งหลักสูตรฝึกอบรมระยะสั้น หลักสูตรประกาศนียบัตรเฉพาะทาง และหลักสูตรปริญญาบัตรเฉพาะสาขา พร้อมกันนี้ มหาวิทยาลัยนวมินทร์ยังรวมวิทยาลัยชุมชนในสังกัดกรุงเทพมหานครเข้ามาสังกัดในมหาวิทยาลัย เพื่ออบรมวิชาชีพต่างๆ ตอบสนองความต้องการของเมืองและชุมชนอย่างแท้จริง แม้ว่ามหาวิทยาลัยนวมินทร์จะเพิ่งเปิดดำเนินการเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่ก็มีความพร้อมในการดำเนินงานอย่างสูงสุด ทั้งจากบุคลากรและคณาจารย์ผู้มีความรู้ความสามารถ และมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอย่างถ่องแท้ ที่พร้อมจะถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ให้กับผู้ศึกษาอย่างเต็มที่ ตลอดจนมีเครือข่ายที่เข้มแข็งทั้งจากหน่วยงานในสังกัดกรุงเทพมหานครและหน่วยงานอื่นๆทั้งภาครัฐและเอกชนในประเทศและต่างประเทศที่พร้อมจะสนับสนุนความร่วมมือทางด้านวิชาการ การวิจัย การถ่ายทอดองค์ความรู้ รวมถึงเป็นสถานที่ให้ผู้ศึกษาได้สัมผัสประสบการณ์จริง เพราะมหาวิทยาลัยนวมินทร์ไม่ใช่เพียงสถานศึกษา แต่เราเป็นศูนย์กลางในการสร้างคน คนผู้มีความรู้ทั้งทางทฤษฎีและการปฏิบัติ คนที่มีความเข้าใจถึงปัญหาและความต้องการของเมืองอย่างถ่องแท้ คนที่มีความสามารถในการวิเคราะห์และแก้ปัญหาเมืองได้อย่างแท้จริง และเป็นคนที่ตั้งมั่นในคุณธรรม มีจิตสาธารณะ นี่จึงถือเป็นภารกิจสำคัญของมหาวิทยาลัยนวมินทร์ที่จะต้องเดินหน้าผลักดันสู่ความสำเร็จ
มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะครับเป็นมหาวิทยาลัยซึ่งแตกต่างจากมหาวิทยาลัยอื่นที่มีอยู่อย่างยิ่ง จะเป็นมหาวิทยาลัยที่มุ่งเน้นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาของเมืองโดยเฉพาะทั้งทางด้านสาธารณูปโภคสาธารณูปการทั้งทางด้านคุณภาพชีวิตสิ่งแวดล้อมและสุขภาพคนที่อยู่ในเมืองเป็นสถานที่ที่มีห้องปฏิบัติการที่ใหญ่ที่สุด เพราะว่าสามารถที่จะไปทำงานในภาคสนาม ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกรุงเทพมหานคร เมื่อนักศึกษาทุกคนจบจากหลักสูตรของมหาวิทยาลัยแห่งนี้แล้วนั้น ก็จะเป็นผู้ที่สามารถที่จะรู้งานทำงานได้ทันที ที่สำคัญก็คือว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้นั้นนะครับจะมีการเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งมหาวิทยาลัยภายในประเทศและมหาวิทยาลัยนอกประเทศ เพื่อเอาบุคลากรมาเป็นครูบาอาจารย์สอน แล้วมาทำงานวิจัยร่วมกัน แล้วก็นำเอาประสบการณ์ที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาเมือง มาเป็นบทเรียนให้กับบัณฑิตที่จบจากที่นี่นั้นได้รับการเรียนรู้ แล้วก็เครือข่ายที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็เครือข่ายในการที่จะทำให้เกิดการโยงใยองค์ความรู้ระหว่างเมืองของกรุงเทพมหานคร กับเมืองต่างๆในประเทศไทย เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยแห่งนี้นั้นก็จะเป็นมหาวิทยาลัยที่มีความครบถ้วนสมบูรณ์แบบทั้งทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ทั้งทางด้านการแพทย์การพยาบาล และทางด้านสังคมศาสตร์
มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชขอเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างสรรค์คนรุ่นใหม่ที่จะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนาเมือง และพร้อมเป็นต้นแบบในการต่อยอดเพื่อร่วมกันสร้างเมืองที่ดีในอนาคตต่อไป
ครับ และก่อนที่เราจะเชิญนะครับคณะกรรมการขอเสียงปรบมือให้กับมหาวิทยาลัยนะครับนวมินทราธิราชเลยครับ